ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นมาอีกครับ <laughs> ให้พักสองนาที รู้สึกว่าไม่ได้ยินคำนี้มานานแล้ว <laughs> คำว่าหล่อมากเนี่ย แต่ดีนะชอบครับ นานทีหล่อบ้าง สวยมากหรอ สวยเหมือนกันเลย น่ารักมากหรอ โอ้น่ารักเหมือนกันเลย ฮะ หืม ชอบมาก แซ่บมาก ผมแซ่บคนเดียวพอ ใครฮะ อะไรนะครับ ไม่ให้ใครแซ่บจะแอบกินส้มตำคนเดียว จะแอบแซ่บอยู่คนเดียวพอ ห้ามแข่งครับ เปรี้ยวมากอาบน้ำแล้ว วันนี้อาบน้ำแล้วครับ ถึงปกติจะไม่ค่อย แต่วันนี้อาบมาแล้ว <laughs> นี่ ฮะ คางยาวมาก อ๋อคาง หาง <laughs> เป็นเงือกเหรอ พูดถึงเงือก วันนี้เปิด X ดูเห็นนะครับว่าตั้งหน้าจอ wallpaper เป็นหน้าผมแบบใหญ่ๆฟิลเตอร์ในตองตองอ่ะน่าเกลียดมาก ต้องมากันมาใหม่เยอะแยะเลยแล้วโชว์ขึ้นจอด้วย ไม่เห็นน่ารักเลยนี่ถ้าแบบนี้น่ารักครับแต่ถ้าใส่ฟิลเตอร์อ่ะ ไม่เห็นน่ารักเลยนั่นน่ะหน่อโห หน้าเบลอเลย หาทำทาง ปกติทุกคนจะให้ผม ทำ under the sea ที่แบบโอ๊ย ไหน ใครครับอยู่ไหนอยู่นี่ แรงมาก แต่ก็ยังดีที่มีมงกุฎดอกไม้อันซ้ายไม่ได้เลย อันกลางไม่ได้เลย น่าเกลียดมาก ไม่เเห็นน่ารักเลย นี่วันนี้ขออะไรอย่างหนึ่งครับ ปกติให้ชอบให้ผมทำ Under the Sea วันนี้มาทำให้ดูเลยทุกคนนะทำพร้อมกันให้ดูเลย เดี๋ยวนำเองครับ ขอยืมได้ไหม อันนี้ จะตกแล้ว ขอบคุณครับ <laughs> ขโมยของเล่นไหนมาทำให้ดูเลย ปกติให้ผมทำอยู่คนเดียว กระโดดด้วยนะ ไม่ใช่แค่ทำเนี้ยอย่างเดียว เอายังอ่ะ กระโดดด้วยนะ ไม่กระโดดจะเดินไปนับเลย เห็นนะครับข้างหลังก็เห็นนะ เอาให้ฮอถล่มเลย กระโดดหนึ่งสองสาม Under the sea ไม่เห็นโดดเลยอ่ะ ทำอยู่คนเดียวอ่ะ แกล้งอ่ะ เอาอีกเหรอหนึ่งสองสาม Under the sea ไหนอ่ะไม่เห็นโดดเลยอ่ะ ไหนตรงกลางโดดไหมอ่ะ Under the sea Under the sea ปาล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 า Under the ไม่โดดเลย งอนงอนมาก โดดไม่ขึ้น งอนมาก หาอีกรอบนึงเหรอ ก็ไม่โดดอ่ะครับ ดู ไหนหนึ่งสองสาม Under the sea Under the sea ขอบคุณครับ โดดอยู่สี่คน จบ อ่าพอแล้ว ปั๊ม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 เหนื่อยเพราะอันนี้แหละครับ ไม่ได้เต้นเหนื่อยเลย ขอบคุณครับ <laughs> สรุปตกยังเอาอีกแล้วครับ พอแล้วมั้งไม่เบื่อเหรอเนี่ย อี ที ซี เนี่ย <laughs> เห็นทุกงานเลย ไปที่ไหนก็มีแต่คนให้ทำอ่ะฮะ เมา เมา เมาได้เวลาร้องเพลงแล้วครับ เพลงนี้โอ้ย ขออนุญาตพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใช้พลังเยอะนิดนึง โอเค พร้อมแล้วครับ เพลงต่อไป ทุกคนไม่เคยฟังผมร้องแน่นอน เพลง แม่เหล็ก ไปเลยครับ let's go.